สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์กลิ่นอายความรักอบอวลทั่วประเทศ บรรดาคู่รักจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรส ตามที่ว่าการอำเภอหรือสถานที่ต่างๆ ซึ่งจัดกิจกรรมกันอย่างคึกคัก โดยที่อาคารบริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เขตบางรัก มีการจัดงานลิขิตรัก ณ บางรัก มีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสกันจำนวนมาก โดยคู่ของสิบตำรวจโทชิดนุพงศ์นินสุวรรณ ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆ กับนางสาวสุพรรณษาปีดา ครูอนุบาลที่รักกันมา แปด ปี โชคดีได้ทะเบียนสมรสทองคำไปครอง ขณะที่จังหวัดเชียงรายมีการจดทะเบียนสมรสบนบอลลูน โดย กิก-ดนัย จารุจินดา ดาราหนุ่ม ควงภรรยาสาวแนนแพรวริศ ซึ่งเพิ่งเข้าประตูวิวาห์มาจดทะเบียนด้วย
เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ นายสายเพชร คูณวัฒนาพงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ สร้างอนุสรณ์ความรักเป็นรูปปั้นฝ่ามือโอบล้อมหัวใจสองดวง ที่ฐานด้านล่างมีข้อความ ตำนานรักตราบนิรันดร์ ให้นางสุดาพรภรรยาที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง พร้อมนำดอกกุหลาบไปวางหน้ารูปภรรยาวันเว้นวัน เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ว่ารักแท้มีอยู่จริง ขณะที่อีกหลายจังหวัดก็จัดกิจกรรมกันเพื่อฉลองวันแห่งความรัก และเป็นวันเริ่มต้นของชีวิตคู่
บุญนามและนางสาวรัตนาแรง
คุณพ่อหนวดคุณพ่อเทมอ
น่าจะมีลูกสาวสวย
ยายยืมทอง แปดใช่ไหมครับคุณแปดคุณบุญฤทธิ์นพเป็นคุณธงชัยนรกะ น่ารักอ่ะ ต้องใช้คำนี้น่ารักอ่ะ
ค้างไว้ค้างไว้โอเคครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
มีผู้หญิงหอมผู้ชายไม่เอา
จะได้อยู่ด้วยกัน ด้วย
ยิ้มค่ะยิ้ม ยิ้มมีความสุขค่ะ
สวยงามเป็นภาพที่สวยงาม ดูใจมาสามสิบปีที่มาจดทะเบียนสมรสเนี่ย อ๋อ แน่ใจ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ทาง YouTube ค่ะ